Amazon KDP เดือนกันยายนที่ผ่านมาใครขายสมุดออกบ้างคะ อ่ะ ตอนแรกพิมจะลงเป็น short แต่ว่าเอ่ออัดยาวนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็คือเดี๋ยวจะให้ดูยอดขายเดือนกันยายนของ Amazon KDP นะคะ เพราะว่าเออมีหลายคนสงสัยว่าแบบถ้าทำสมุดขายตามในวิดีโอที่พิมเคยสอนเนาะ แล้วก็ลงขายใน Amazon KDP แล้วมันจะขายได้จริงไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะถ้าจะทำแค่สมุดมีเส้นขายอย่างเดียวมันค่อนข้างยากนะ เพราะว่าด้านในมันจะเหมือนกันใช่ป่ะมันเป็นสมุดมีเส้น เพราะฉะนั้นการตัดสินใจซื้อของคนน่ะ ส่วนใหญ่ก็คือตัดสินใจจากหน้าปกเออแต่ด้วยความที่แต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เราอาจจะชอบรูปแบบนี้เอ่อต่างชาติเขาอาจจะชอบอีกรูปแบบหนึ่ง เราอาจจะไม่รู้ความชอบของต่างชาติ เพราะฉะนั้นแต่ละคนที่เขาเป็นแบบว่าเอ่อขายกันดีๆอ่ะเขาทำกันเยอะมาก เขาลงขายสมุดกันเยอะมาก เป็นร้อยๆเล่มนะคะ ถ้าใครเพิ่งลงขายเล่มแรกหรือประมาณ ห้า เล่ม สิบ เล่มแล้วยังไม่มียอดขายอ่ะ ก็คือเป็นเรื่องปกตินะ อย่าไปท้อแท้อะไรขนาดนั้นนะคะ มีเพื่อนเยอะค่ะ เออ อยากจะบอกว่าถ้าอยากจะขายได้เยอะๆอ่ะ ลงกันร้อยเล่มนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แค่สมุดอย่างเดียวอ่ะอาจจะยังไม่พอเนาะ ทุกคนอาจจะต้องลงขายหนังสือในรูปแบบอื่นด้วย เป็นหนังสือเด็กก็ได้ เป็นหนังสือแบบที่มันเป็นแบบ medium content หรือ high content ก็ได้นะคะ ก็อย่างเช่นพวก coloring book หรือว่าเป็น planner ก็ได้นะ planner ยังเป็น low content อยู่นะคะ แล้วก็จะมีหนังสือเด็กทั้งหลายเนาะ อ่ะไม่พูดมากเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูยอดขายของเดือนกันยายนก่อนนะคะ และนี่ก็คือยอดขายของเดือนกันยายนนะคะ ขายได้ทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มนะคะทุกคน ให้ดูแค่นี้ <laughs> ก็คือจะเห็นว่าเดือนกันยายนของเราทีมพิมขายได้อยู่ สิบเอ็ด เล่ม ซึ่ง สี่ เล่มอ่ะเป็นหนังสือเด็กนะคะ อีก เจ็ด เล่มเป็นสมุดค่ะ แต่ก็อย่าถามหายอดขายนะ เพราะว่าตอนที่ทีมสอนลงขายในเอ่อ Amazon KDP อ่ะ ทุกคนจะเห็นเนาะว่าแต่ละเล่มอ่ะได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ค่อนข้างแปลกใจเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้สิ่งที่ขายได้คือหนังสือเด็กแล้วก็ coloring book ทั้งหลายอะไรเงี้ย แต่ว่าเดือนนี้สิ่งที่ขายได้คือหนังสือเด็กกับสมุด สมุดออกเยอะมาก ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อเดือนกันยายนน่ะมันเป็นช่วงที่เด็กเปิดเทอม ก็จะเป็นช่วงที่พ่อแม่เด็กอ่ะหาสมุดให้เด็กไปโรงเรียนประมาณนี้นะคะ ที่คิดว่าเป็นพ่อแม่เด็กเพราะว่าสมุดที่พิมพ์ขายอ่ะหน้าปกมันแบบน่ารักคิวๆสำหรับเด็กซะส่วนใหญ่ เออคิดว่าผู้ใหญ่ถ้าเขามีความชอบแนวนี้อาจจะซื้อแหละ แต่คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะซื้อไปให้ลูกหลาน เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าจริงๆสมุดมันก็ขายได้นะ แต่ว่าเราอาจจะไม่รู้เทรนด์ของเขา ไม่รู้เทรนด์ของทางอเมริกา เทรนด์ของต่างชาติ หรือว่าไม่รู้ความชอบของชาวต่างชาติ เออ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำเนาะให้ทำเยอะๆ แบบร้อยเล่ม up ร้อยสองร้อยเล่มอะไรเงี้ย ถึงจะรู้ว่าต่างชาติชอบแบบไหน ถึงจะรู้ว่าแบบแบบไหนมันขายออกนะคะ ยอดขายของทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ มาแชร์กันได้นะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะลองทำดูบ้างนะ ทับทิมทำวิดีโอสอนไว้ในช่องนี้เลยนะคะ ทำไว้เป็น playlist เลย สามารถไปดูฟรีแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ